สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาแจกสูตรและวิธีการทำราดหน้าหมูหมัก สูตรนี้หมูหมักนุ่มๆ น้ำราดหน้าเหนียวข้นไม่คืนตัว อร่อยไม่แพ้ทานที่ร้านเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมหมักหมูกันก่อนนะคะ หมูที่โบใช้วันนี้เป็นส่วนสันคอหมูค่ะ ใช้ทั้งหมด 400 กรัมนะคะ เอาไปหั่นสไลด์บางๆค่ะ เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ ส่วนของสันคอหมูเวลาทำหมูหมักออกมาแล้ว ก็จะมีความนุ่มนะคะ ใส่แป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่น 1 ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟอง จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยค่ะ เราจะทำการหมักหมูไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อทำให้หมูของเราเนี่ยนุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมในส่วนของเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะ ใช้ทั้งหมด 1 กิโลกรัมนะคะ นำเส้นใหญ่มายีใส่ในชามผสมค่ะ เสร็จแล้วให้เราใส่ซีอิ๊วดำลงไปปริมาณ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ ต่อมาเราจะมาทำในส่วนของน้ำราดหน้านะคะ ก็จะมีแป้งเท้ายายม่อม 5 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 3 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนชา ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำสะอาด 300 มิลลิลิตร ไข่ไก่ 1 ฟอง เสร็จแล้วให้เราตีส่วนผสมให้เข้ากันไว้ก่อนค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้เราเตรียมผักคะน้าค่ะ ผักคะน้าเพื่อนๆจะใช้เป็นทั้งต้นแบบนี้หรือว่าจะใช้แต่ยอดก็ได้นะคะ หรือเราอยากจะใส่ผักอะไรเราก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ต่อมาเราจะมาผัดเส้นกันนะคะ ให้เราใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ เสร็จแล้วนำเส้นลงไปผัดค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เราใช้ไฟแรงนะคะ เพื่อทำให้เส้นเนี่ยมีกลิ่นหอมของกระทะค่ะ แล้วก็ติดเกรียมนิดๆนะคะ ก็จะทำให้ราดหน้าของเราเนี่ยมีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วให้พักเส้นไว้ก่อน ต่อมาเราจะมาผัดคะน้าค่ะ ใส่กระเทียมลงไปสักประมาณ 10 กรัมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอม ตามด้วยผักคะน้าค่ะ ผัดด้วยไฟแรงนะคะ จะทำให้คะน้าของเราเขียวสวย แล้วก็กรอบอยู่ได้นานค่ะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้ผักสุกง่ายขึ้นนะคะ ผักคะน้าสุกดีแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ อันดับต่อมาเราจะมาเตรียมทำน้ำราดหน้ากันนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ใส่กระเทียมแล้วก็เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ผัดให้เต้าเจี้ยวส่งกลิ่นหอม เสร็จแล้วเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ ใช้ทั้งหมด 2 ลิตรนะคะ รอจนกระทั่งน้ำเดือดดีเราก็ใส่หมูหมักลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันนะคะ รอจนกระทั่งน้ำเดือดอีกรอบนึงค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้วเราก็จะใส่น้ำปรุงลงไปเลยนะคะ ในขณะที่เราใส่นะคะ เราก็จะต้องคนน้ำปรุงให้ละลายก่อนนะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมในหม้อด้วยค่ะ เพื่อที่จะทำให้แป้งเท้ายายม่อมเนี่ยไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ เวลาที่เราใส่ลงไป จากนั้นก็ต้มต่อให้เดือดเลยค่ะ จนกระทั่งแป้งสุกแล้วก็น้ำราดหน้าของเราเหนียวดี เสร็จแล้วเราก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ใส่เส้นใหญ่ลงไปตามความชอบได้เลย ตามด้วยผักคะน้าค่ะ เสร็จแล้วก็ราดน้ำราดหน้าลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูราดหน้าหมูหมักสูตรหมูหมักนุ่มๆนะคะ สูตรนี้น้ำราดหน้าเหนียวข้นไม่คืนตัวค่ะ เพื่อนๆสามารถทำกินที่บ้านได้หรือว่าจะทำขายเป็นอาชีพก็ได้นะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ